รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลิเกหามาจากแขก เป็นของแปลกไทยแปลคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทย เริ่มที่ไรออกที่แรกแขกทุกทีฮัชชาราตวนศิลปินทั้งมวลแสดงดี
เฮ้ชะ
ชุมพลโฉมงามแสดงแล้วจ้า
เฮสลามาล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 าสลามสลามมานาตะเบอาชาก็โหนาเฮบูชาพุทธไตลาสมัสกาเลมิดามันดาจาริเยปตังสักเคประชุมเทวาไหวครูลิเกคุ้มกันพี่น้องทุกท่านจะมาทัศนาลิเกคนไทยฝันใจประชาเป็นนาทันซารำหน้ารำนำสัมมาชีพรักชาติอย่าได้ขาดศีลธรรมคุณธรรมฮาเฮลิเกกสิกรรมอาชีพร้องรำไม่เบียดเบียนใครเฮฮาฮาชุพลก้าวหน้าลิเกลำไทย แสดงแล้วจ้า
ชุมพลโฉมงามพร้อมด้วยทีมงาน จัดเสนอที่ได้ชมกันในท้องเรื่อง เลือดรัก เมียเชลย มิใช่ดูหมิ่น แต่ฟังอภินทุมาศ จงรีบมอบรัก มันเล หากท่านไม่คิด โอเค เดียวจะล้มเซโศกเศร้า ยังไม่รู้ตัว เจ้าอีกหรือไง ว่าหัวเจ้าไม่มีเงา ยอมวางอาวุธซะดีกว่า
อย่ามัวพูดมากเลยแต่ไม่เอา ใครดีเด็ดเดียว ลองดู
ทหารมีแค่กำมือ
เราเจ้ากษัตริย์ชาตินักสู้
ที่จะสู้เหรอ
ไม่มัวอดสู้ยืนเศร้า วันนี้พวกสารวิน เสมันต้องสิ้นความหวัง เพราะมันเร มีกำลัง ทหารมาทั้งสี่เหล่า
แน่จริงหรือเปล่า
ใครดีใครร้ายเดี๋ยวได้รับรู้จับดาบมาสู้กับเรา
ได้เลย มาเลย ข้าไอ้นุ่น
ตายแล้วพี่สุมาศไม่มีใครไปช่วยลูกเราคงแย่แน่เลยพี่สุมาศ
ตายหาทำไมบัตรซบไป ตามเลย
แม่รู้เหรอ แม่ แม่สุภา ดา ทำใจดีๆไว้พระเจ้าค่ะ
เนื้ออุ่นนา โรค ลูกแม่
มันดา
ใจดีๆไว้นะพระเจ้าค่ะ มันดาต้องไม่เป็นอะไร มารดา ใจดีไว้ มารดาต้องไม่เป็นสิ่งใดพระเจ้าค่ะ มารดา ตามกระหม่อมฉันมาทำไม มารดาต้องไม่เป็นสิ่งใดนะพระเจ้าค่ะ เราจะพากลับสู่ม่านมันดาเล
พินดูมาก แก้แค้นนะลูกนะ แก้แค้นให้แม่
มารดา
แค้นมากมันเลย
มารดา เสด็จแม่ เสด็จแม่ ธรณี นี่ เป็นพยาน สารวิน รุกราน พรานแพ้ พาย แค่นี้ มิชำระ จะมีใคร มารดา แม้นไม่ได้ชำระแค้น คงแน่นสวง ทหาร รับราชองค์การจากข้า เร่งนำราชสารตรา สั่งแม่กระทับกับสุเขพราชฐานด่วน